ด้านอัศนัยนั้น เราคิดว่าเรื่องนั้นต้องได้แต่งงาน
อีกไม่กี่เพลา เราจะต้องได้แต่งงานกับราณี พูดแล้วก็ชวนคิดถึง ทหารหารหายไปไหนกันหมด แสดงว่ามีคนมาแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนไปมีเรื่องกับใครวะเนี่ย เดินปีหน้านำจ้ะ
เขาไม่รู้เขารู้เป็นผู้หญิง
ใจเย็นๆพี่บูบามเข้าไปได้ยังไงเล่า
เป็นผู้ชายอ่ะ
ถึงแผ่นดินเจ้าพี่แล้วอย่ามีพิรุธนะรู้ไหมเขาจะจำพี่ได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
จะจำได้ไหม
เขาไม่รู้หรอก
เปลี่ยนชื่อนะ
ฮะ
ฉันชื่อธนูพี่ชื่อ
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเดีย
สนิม
สนิมเออสนุกับสนิม
เออ เออ
โอ้โหชื่อเก่าจัง
เอาเหมือนหน้าแก
จังพูด
เออ
ขอเชิญ ถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
บอกให้ คนสนิทนั่งได้ไหมล่ะฉันกลัวนะ
นั่งค่ะ ใจเย็นๆไว้
กระหม่อมท่านขอถวายบังคมพระยาค่ะ
เจริญสุขเถิดเจ้าเป็นใครมาจากไหน
กระหม่อมฉัน
เดี๋ยวนะโทษทีลืมบอกศรีรัตนา
กระหม่อมฉัน
ศรีรัตนา
ศรีรัตนาพระยาค่ะ
นี่เจ้าเป็นเจ้าแล้วเหรอ นี่ไปศัลยกรรมที่ไหนมาเนี่ยฮะ
เปล่าพะยะค่ะ คือว่าก้าหม่อมฉันเเดินทางมาจากแผ่นดินศรีรัตนาพะยะค่ะ
อ๋อเดินทางมาจากแผ่นดินศรีรัตนาแล้วก็ไม่บอกเราให้หมด
เราไม่บอกให้หมด
จะเดินทางมาจากแผ่นดินศรีรัตนา
ใช่พะยะค่ะ
นั่นก็หมายความว่าองค์จอมกษัตริย์ศรีรัตนาเร่งเร้าการแต่งงานให้ข้ายกกองขันหมากเองรีบไปแต่งงานกับราณีใช่หรือไม่
ไม่ใช่แบบนั้นพะยะค่ะ ที่ก้าหม่อมฉันเดินทางมาที่นี่ เพื่อจะมาบอกข่าวร้าย ตอนนี้องค์หญิงราณี ทรงทนไม่ได้ที่ต้องแต่งงานกับพระองค์ องค์หญิงราณีทรงกั้นใจตายแล้วพะยะค่ะ
ราณี
อัศนัยเสียพระทัยนั้นราณีกั้นใจตายหนีความรัก
เป็นความจริงพระยาค่ะ
ทำไมถึงรังเกียจพระองค์ขนาดนั้นถึงได้กั้นใจตาย ดูซิว่าอัศนัยจะทำยังไงกับความรักของตัวเอง
ทำไมเล่าน้องราณี ที่เจ้ารังเกียจพี่ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดกลั้นใจตายเพื่อหนีการแต่งงาน ทำไมกันเล่า ข้าอัศนัยผู้นี้ ถึงมันจะง่อยเปี้ยเสียขา ทุกคนละภาพทางด้านร่างกาย แต่หัวใจข้าก็รักเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ความรักของข้า มันไม่อาจทำให้เจ้ามีความสุขได้เลย เจ้ารู้หรือไม่เจ้าธนู สิ่งนี้คือสิ่งที่ข้า โชคร้ายที่สุด นั่นคือเกิดมา พิกลพิการง่อยเปี้ยเสียขา แต่ที่ข้าโชคร้ายไปมากกว่านั้น ก็คือคนที่ข้ารักมากที่สุดในชีวิต กลั้นใจตายหนีการแต่งงานจากข้าไป เจ้าไปบวช เจ้าหนีพี่ไป หรือเจ้าบอกมาตรงๆว่าเจ้าไม่อยากแต่งงาน แค่นั้นพี่ก็เจ็บมากพออยู่แล้ว แต่ที่เจ้าหนีการแต่งงานโดยการฆ่าตัวตาย สาธุถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ข้าอัศนัย เกิดมาครบสามสิบสองประการ และได้อยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียได้เถิดราณี
ทำใจเถอะพะยะค่ะ องค์หญิงราณีทรงมีเหตุผล พระองค์ท่าน ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เกล้าหม่อมฉันธนูและสนิท จะขอเดินทางกลับเมืองเลยพะยะค่ะ
เชิญเถิดเจ้าธนู
เกล้าหม่อมฉันทูลลานะพะยะค่ะ
ทูลลาพะยะค่ะ
อัศนัยเปิดผ้า โพกหัวพบว่านี่คือราณี
ทำไมเจ้าทำกับพี่แบบนี้
รู้ความจริงนี่คือราณีปลอมตัวมา ทำอัศนัยนั้นเสียพระทัยมากยิ่งขึ้น
อยากจะไหน
พี่จะไม่ว่า เธอสักคำ ที่เธอมาทำ กับฉัน แต่มันช้ำอยู่หลายชั้น
คุณพี่เพคะ
มันอัดอั้น สุดเอ่ย พี่รู้สึกเบื่อโชคชะตา พี่อยากจะฆ่าตัวตาย เพราะเธอเป็นหญิง ใจร้าย ไม่รักก็ไม่ เฉลย
คุณพี่ ฟังหม่อมฉันก่อนนะเพคะ
ทำไมต้องโกหกและปกปิด ว่าเอา ชีวิต สังเวย
องค์อัศนัยเสียพระทัยไปที่สุดไม่คิดเลยว่าราณีทำกับพระองค์แบบนี้ แต่ราณีรู้สึกว่าตัวเองนั้น เมื่อถูกจับได้
ผมฉันผิด
หยุดพูดไปเลยราณี คำพูดออกจากปากเจ้าต่อจากนี้ไป มันหาได้ทำให้พี่รู้สึกดีขึ้นไหม มันเป็นเพียงคำแก้ตัวเท่านั้น ที่ทำให้ข้าอัศนัย ยิ่งเจ็บปวดร้าวรานไปมากยิ่งขึ้น เจ้ารู้ไหม ข้าเฝ้าฝันข้าเฝ้ารอ รอวันที่ข้าจะได้แต่งงานกับเจ้า รอวันที่เราจะได้เป็นคู่ผัวตัวเมียกัน แต่นี่เจ้าเดินมาจากศรีรัตนา เพียงมาบอกว่าเจ้ากั้นใจตาย ที่ใจเจ้าทำด้วยอะไรราณี
เจ้าพี่เพคะ
ยกข้าพี่ซะยังดีกว่า ก็เหมือนหอกสักร้อยเล่ม มันมาแทงใจข้าโดยที่ข้ายังไม่ได้ตาย
เจ้าพี่อัศนัย
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าอัศนัย จะไม่ขอรู้จักผู้หญิงที่ชื่อราณี จงกลับบ้านกลับเมืองเจ้าไปซะ
ช้าก่อนนะคะเจ้าพี่ ผมจะผิดผมจะยอมรับ ที่มองข้ามความรักที่เจ้าพี่มอบให้ ตอนนี้ผมจะเข้าใจความรู้สึกของเจ้าพี่แล้ว และผมฉันประจักษ์แล้ว ถึงความรักของเจ้าพี่ และผมฉันอยากจะขอ ให้เจ้าพี่ได้โปรดอภัยกับผมฉันได้ไหมเพคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมฉันราณี จะขอถวายทั้งกายและใจ ให้อยู่ดูแลเจ้าพี่ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ได้ไหมเพคะ
ราณี เจ้าพูดจริงๆนะราณี
ผมจึงขอโทษ
เจ้าอย่าโกหกพี่นะราณี
ไม่เป็นไรหรอกเพคะ
เดี๋ยวเช็ดน้ำตาให้
จะเชื่อมตาให้
เออ
ไม่เป็นไรไม่หน่อย ขอบคุณมากนะ
แห้งแล้วเพคะ
อีนี่ก็ปลอมมาเหมือนกันเหรอ
อันนี้เป็นนางสนมไหมคะ
พระองค์ เป็นนางสนมเพคะ
โอ้โหหน้าแก่กว่าพ่อกูอีก
พระองค์
ราณี อย่าแกล้งทำเป็นรักนะ
บอกฉันใจอ่อนแล้วไหมคะ
เพราะคนอกหักอ่ะมันแกล้งเจ็บไม่เป็นนะรู้เปล่า
ราณีขออภัยขอโทษ
หม่อมฉันขอดูแลเจ้าพี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ
อัศนัยก็ยกโทษให้
จริงนะ เชิญเสด็จเถิดพระคุณ
ฝากข่าวถึงเสด็จพ่อด้วย
กระหม่อมฉันจะนำความเรื่องนี้ไปกราบทูลเสด็จพ่อของพระองค์นะพะยะค่ะ
โชคดีนะ
ขอให้พระองค์โชคดีพะยะค่ะกระหม่อมฉันขอไปก่อน
โชคดีนะ แต่งตัวตั้งนาน